โอ้โห นี่ว่าหัวน้ำเกือบไซโลได้ครับ หัวขนาดนี้นี่ได้หลายได้หลายขีดเลย โอ้รังใหญ่มากเลยพี่น้อง ไซโลอีกแล้วพี่น้องดูดูน้ำมัน ทุยยาวถึงข้างล่างข้างล่างเลยพี่น้องโอเคสวัสดี เอฟ ซี เอ็ม เอล ครับสวัสดีคนไทยที่ยังคงใช้ จมูกหายใจครับผมมาอยู่กับจนภัยบ้านนอกเช่นเคยพี่น้องพามาหาเพื่อนมิม โอ้โหอากาศอบอ้าวมากเลยพี่น้องตอนนี้ฝนเหมือนจะตกใกล้จะตกแล้วแหละ ร้อนเหลือเกินนะครับทั้งที่ไม่ค่อยมีแดด แต่อากาศอบอ้าวเหลือเกินพี่น้องมาหามิมหาผึ้ง นะครับมาอีกไม้หนึ่งใกล้ๆกับไม้ที่เคยเจอครั้งก่อนนะครับ เดินหาตั้งนานเป็นเกือบชั่วโมงเลยพี่น้องยังไม่เจอเลยเพิ่งมาเจอรังหนึ่ง นะครับผม รังใหญ่มากเลยใหญ่ประมาณขนาดนี้แต่หัวน้ำแค่นี้ <laughs> ทำไมมาทำหัวน้ำยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับผม นี่ดูดูหัวน้ำซะก่อนพี่น้อง นี่ดูรัง <laughs> เออหัวน้ำแดมนะครับผม เออแบบนี้ก็มีเว้ยว่าจะเล็กน้องทำมาถึงข้างล่างเลยฮะ โอเค ตัดครับผม ที่ฉับไว้เพราะวันนี้ออกมานานแล้วเพิ่งจะได้รังแรกครับไป รังที่สองครับพี่น้อง นี่อยู่ตรงกลาง รังเล็กครับเม็ดรังไม่ใหญ่ แต่ว่า ขึ้นลงไปแล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยพี่น้อง ขึ้นยากนะเนี่ยจะลงไปดีไหมฮะ โอ้โห โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันข้างบนเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันครับขอเวลาแป๊บนึง คงจะเอาไปถ่ายด้วยไม่ได้พี่น้องมันมันลำบากนะเดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำมันชันนะพี่น้อง ดูดิ <laughs> ดูตรงนี้โอเครอแป๊บนึงครับ นึกว่ารังใหญ่กว่ากันพี่น้องเอ้ย <laughs> จากข้างล่างน่าจะใหญ่ เท่าๆกันเลยครับ <laughs> โอ้มินิแต่ว่าน้ำหวานเต็มดีนะพี่น้อง เล็กๆแต่ว่าน้ำหวานนี่เต็มเอียดเลยโอเคหาต่อครับผม แม่เกิน โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาเจออีกรังหนึ่งรังที่สามนะครับ เอ่อ อยู่คนละที่กับที่ผมเจอสองรังนั้นเลยพี่น้องไอ้สองรังที่ผมไปหานี่คือเข้าไปข้างในอีก หาหาไม่เจอครับเป็นป่าสาบเสืออย่างนี้แหละแต่ไม่มีเลยพี่น้อง โอ้แปลกนะตรงไหนที่ควรจะมีไม่มีครับ ตรงนี้ก็มาดูอีกที่หนึ่งเขาเผามาแล้วพี่น้องเผาทั้งกอไผ่ทั้งต้นสาบเสือแล้วเผาทิ้งหมดเลยไม่รู้อะไร ทำไมถึงชอบเผากันนะแปลกใจมากเลย เราเดินมาอีกที่หนึ่งมาเจอรังหนึ่งครับรังเบ้อเร่อเลยพี่น้องหัวน้ำบึ้มเลยปิดน้ำไม่มิดด้วย นะครับผมปิดน้ำไม่มิดเดี๋ยวมาดูกันว่า จะสวยขนาดไหนไปผม ขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง โอ้พี่น้องเอ้ยหัวน้ำอลังการมากครับ ตัด เอา <laughs> ลืม ลืมกรรไกร โอเคเดี๋ยวพาไปดูครับผมหัวน้ำโคตรสวยอย่างนี้เลยพี่น้องแจ่มเลยครับ ไปไปดูกัน อึ๊บ นี่พี่น้อง หัวน้ำบรึ้มเลยโอ้โห นี่ว่าหัวน้ำเกือบไซโลได้ครับ หัวขนาดนี้นี่ได้หลายได้หลายขีดเลย โอ้โหสุดยอดครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอ ตัดเลยแล้วกันนะพี่น้องเดี๋ยวมาดูข้างนอกครับ รังใหญ่มากเลยนะ ถอดไปตรงกลางแล้วนะครับ รังนี้น่าจะพอแขวนได้อยู่ โอเคไป ขอเวลาสักครู่ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหพี่น้องหัวน้ำโคตรอลังการเลย ดูครับ โอ้แสงพระเจ้าพี่น้อง ทำไงดีเนี่ยประมาณใช้ประมาณนี้นะพี่น้อง <laughs> แสงมันจ้าดูครับพยายามให้ดูรอบทิศครับ ป๊อดใหญ่อักหลักเลยพี่น้อง โอเคสวยงามครับไป ไปครับผมน้ำยันข้างล่างเลยพี่น้อง โอเคครับมาถึงแล้วครับ หัวน้ำไม่ใหญ่แต่น้ำดีอยู่นะพี่น้องหัวน้ำดีอยู่ โอ้โหเจ๋วเลยครับ โอ้ยวันนี้เป็นอะไรที่หายากมากพี่น้อง หาโคตรยาก ตรงไหนน้ำมีไม่มีเลยพี่น้อง แล้วก็ตัดโอ้โหเสร็จคนพากันตัด ตัดไม้ทำลายป่าตัดตัดไม่พอเผาด้วยพี่น้องเผากอไผ่ เผาทำไม <laughs> ผมก็งง เผาทั้งกอกอเบลเลอร์เลยพี่น้อง โอ้โห เขาเผาโค่นทิ้ง เออผมก็งงว่าเขาจะเผาทำไม เซ็งเลยครับโอเค เดี๋ยวตัดรังนี้ไปดูข้างนอกครับ โอเคครับนี่พี่น้อง ได้มาแล้วครับโอ้โหน้ำเกสรเต็มอักลากเลยพี่น้อง น้ำหวานก็เต็ม โอเคไปครับผม รีบทันทันด่วนเลยเดี๋ยวไม่ทัน ในอีกสักรังหนึ่งก็ยังดีพี่น้องไปวันนี้หายากจริง โอเคเจออีกรังนะครับ <coughs> อยู่ตรงนี้พี่น้องเนี่ยดำๆครั้งแรกนึกว่ารังร้างครับพอมองไปมาอ้าว มีตัวขยับครับผมเฮ้ผมบอกจะเจอเจอง่ายๆพี่น้อง ผมบอกจะไม่เจอบอกจะหายากก็ไม่เจอเลยครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งพี่น้อง อันนี้แป๊บหนึ่ง ป้าดฝนจะตกนะพี่น้อง โอ้โชคดี เฮ้ย เสียงเหมือนฝนมาแล้วพี่น้อง เฮ้ยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดอันนี้ก่อน โอ้รังใหญ่มากเลยพี่น้อง ไซโลอีกแล้วพี่น้องดูดูน้ำมัน ทุยยาวถึงข้างล่างข้างล่างเลยพี่น้องโอเค ฝนตกแล้วพี่น้อง งานเข้าโอเครังนี้อาจจะเป็นรังสุดท้ายครับเดี๋ยวขอตัดแป๊บนึง โอเคพี่น้องคือมันใหญ่อะเนาะแล้วผมอยากให้ทุกคนเห็นแบบ เต็มๆอะฝนกำลังจะตกแล้วไม่ไม่น่าเกินสองสามนาทีนี้ครับ ฟ้าร้องเลยครับผม แต่ผมตอนนี้ก็อยู่ใกล้ต้นไม้แล้วด้วยโอเคไปขอเวลา นี่เสร็จแล้วก็ตัดกลับบ้านเลยพี่น้อง เนาะเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวผมให้ดูรังครับให้ดูหัวน้ำครับอ่ะ อ่ะดูข้างหลังผมลมแรงมากเลย นี่พี่น้องหัวน้ำขาด ไปกับรังครับ โดนต่อยด้วยพี่น้อง โอ้ใหญ่มาก ใหญ่จริงครับพี่น้องโคตรใหญ่เลยหนักด้วย หนักเป็นโลเลยโอเคเดี๋ยวแตะใส่ถุงครับไปเจอกันที่บ้านพี่น้อง